ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราได้นะครับ The Ripping ระบาดนรกสาบสยองโลก เรื่องราวความวิปริตทั้งหมดเริ่มต้นที่คุณพ่อไมเคิลในขณะที่คุณพ่อกำลังเข้านอน เขาก็ได้เห็นรูปของลูกสาวตัวเองกำลังเกิดไฟไหม้ พอเดินเข้าไปดูใกล้ๆ คุณพ่อจึงได้เห็นความเชื่อมโยงอะไรบางอย่าง เมื่อเห็นดังนั้นท่านจึงลองเอารูปมาวางเรียงกัน ปรากฏว่ารอยไหม้ที่อยู่ในรูปมันเรียงตัวกันเป็นรูปเคียวกับหัว หลวงพ่อพอเห็นภาพสัญลักษณ์ตรงหน้าเขาก็ถึงกับตะลึง ฉากต่อมาตัดไปยังเมืองคอนเซปติยองประเทศชิลี เราจะมาอยู่กับแคทเธอรีนและเบน ชาวอเมริกันสองคนที่เดินทางมาเพื่อหาต้นตอโรคระบาด ซึ่งโรคนี้มันกำลังแพร่กระจายอยู่ในชุมชน ด้วยสภาพของผู้ป่วยที่ทั้งสองคนเห็น มันมีทั้งอาการหนาวสั่น ประสาทหลอน รวมถึงมีร่างกายของคนที่ตายไปในอดีต ที่มันกลับมาสดใหม่ยังกับเพิ่งตายเมื่อวาน แคทเธอรีนพอเห็นก็บอกว่าอาจเป็นเชื้อที่อยู่ในอากาศ เมื่อรู้ดังนั้นทั้งคู่จึงรีบสวมหน้ากากกันพิษทันที จากนั้นทั้งสองคนก็เดินมาดูศพของคนที่ตาย ปรากฏว่ามันมีน้ำเมือกขาวๆไหลออกมาจากตัว ชาวบ้านด้วยความไม่รู้บวกกับความเชื่องมงาย พวกเขาก็เอาของเหลวเหล่านั้นมากิน เพราะชาวบ้านคิดว่ามันคือยารักษาโรค แคทเธอรีนพอเห็นก็พยายามห้าม แต่เธอดันโดนด่ากลับมาว่ายัยปีศาจจากนั้นแคทเธอรีนก็เห็นรอยแตกที่อยู่ใต้โลงศพพอลงไปดูก็เจอกับอุโมงค์ที่เชื่อมไปอีกทาง แล้วนั่นก็ทำให้แคทเธอรีนเห็นคราบสารอะไรบางอย่างไหลลงมาจากอีกที่ แถมข้างบนนั้นยังมีเสียงกรีดร้องบวกกับเสียงคนตะโกนร้องลั่น แน่นอนว่าเมื่อเธอเป็นนักวิจัย หากเจออะไรที่น่าสงสัยก็ต้องขึ้นไปดู แต่ทันทีที่เธอเปิดประตูเหล็กออก แคทเธอรีนก็โดนเจ้าหน้าที่ชุดเหลืองลากตัวขึ้นมาด้านบน เบนพอเห็นเพื่อนโดนลากขึ้นไปเขาก็พยายามเข้าไปห้าม ส่วนแคทเธอรีนก็รัวกดชัตเตอร์ถ่ายทุกสิ่งทุกอย่างที่เห็น โดยเธอไม่สนถึงความปลอดภัยของตัวเองเลยสักนิด ฉากต่อมาตัดไปยังห้องเรียนในมหาลัยลุยเซียนา แคทเธอรีนก็ได้เอาเรื่องที่เธอเจอในประเทศชิลีมาสอนเด็กๆ ปรากฏว่าคราบที่เธอเจอก่อนหน้านี้มันคือของเสียจากโรงงาน พวกเขาทิ้งสารเคมีเหล่านี้ลงในเหมืองใต้ดิน แรกๆมันก็ไม่เป็นอะไร แต่พอเกิดแผ่นดินไหว สารเคมีเหล่านี้มันได้ลงไปเจือปนกับแหล่งน้ำ แล้วนี่แหละคือตัวการที่ทำให้ชาวบ้านทั้งเมืองเจอพิษร้าย แต่เรื่องที่น่าสงสารก็คือ ชาวบ้านก็ยังคิดว่านี่คือเหตุการณ์ที่พระเจ้าเป็นผู้ลงทัณฑ์ ส่วนเธอที่ออกมาเปิดโปงเรื่องนี้ก็เป็นซาตาน หลังจบการบรรยาย แคทเธอรีนก็ได้เข้ามาในห้องทำงาน แล้วเบนก็บอกว่าหลวงพ่อให้คุณโทรกลับไปหาด้วย แต่แคทเธอรีนก็ไม่อยากจะโทรไปเลยทว่าเจ้าเบนมันก็ดันกดสายโทรออกไปแล้ว พอแคทเธอรีนรับสาย หลวงพ่อก็บอกว่าเขาเห็นรูปทั้งหมดของลูกที่อยู่ในแอฟริกา รูปทุกใบมันเกิดไฟไหม้ต่อหน้าพ่อ พ่อคิดว่าพระเจ้าต้องการเตือนลูก มันเป็นเครื่องหมายเคียวกับหัว พ่อเชื่อว่าลูกกำลังตกอยู่ในอันตราย แคทเธอรีนพอได้ฟังเธอก็รู้สึกหงุดหงิดมากๆ เพราะตอนนี้ตัวเธอเลิกเชื่อเรื่องพระเจ้าไปแล้ว หลังจากวางสายโทรศัพท์ แคทเธอรีนก็นึกย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อนที่เธอกับสามี ทั้งสองคนพาลูกสาวไปดูแลคนป่วยในแอฟริกา ซึ่งดูจากภาพย้อนอดีตคร่าวๆก็คงเดาได้ว่าตอนนั้นสามีกับลูกเธอต้องตายที่นั่นแน่ๆฉากต่อมาก่อนแคทเธอรีนจะออกไปสอนต่อเบนก็ได้พาชายคนหนึ่งที่ชื่อดักเข้ามาพบเธอโดยดักก็บอกว่าเขาเป็นชาวบ้านที่มาจากเมืองเฮเวนโดยที่นั่นกำลังมีปัญหาเมื่อ 2-3 วันก่อนเราพบว่าน้ำที่นั่นกลายเป็นสีแดงมันแดงเข้มเหมือนกับเลือดซึ่งตัวผมก็เป็นครูที่อยู่ในเมืองนั้นชาวบ้านจึงให้ผมมาช่วยแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นผมจึงมาขอความช่วยเหลือจากคุณที่นี่แต่แคทเธอรีนพอได้ฟังก็บอกว่าทำไมคุณไม่โทรหาพวกนักข่าวล่ะโทรไปเลยเดี๋ยวนักข่าวก็ช่วยแก้ปัญหาให้เองแต่ดักก็บอกว่าเขาไม่อยากให้เป็นเรื่องใหญ่โตชุมชนของเรานับถือเรื่องพระเจ้ามาซึ่งเหตุการณ์นี้มันก็นำไปตรงกับในไบเบิลด้วยแล้วนั่นก็ทำให้พวกชาวบ้านโทษเด็กผู้หญิงคนหนึ่งมีเด็กถูกพบตอนที่พี่ชายของเธอตายริมแม่น้ำพอดีโดยชาวบ้านคิดว่าเด็กอายุแค่12คือต้นตอของแม่น้ำที่กลายเป็นเลือดมาถึงจุดนี้หากใครกลัวจะงงผมได้ทิ้งลิงก์เกี่ยวกับภัยพิบัติทั้ง10ของไบเบิลไว้ในคอมเมนต์เพื่อทุกคนจะได้ดูสปอยเข้าใจกันมากขึ้นเอาล่ะกลับมาที่หนังแคทเธอรีนพอได้ยินว่ามีเด็กสาวอายุ12เกี่ยวข้องด้วยตัวเธอก็ตอบตกลงทันทีแล้วจากนั้นแคทเธอรีนก็ออกเดินทางมายังเมืองเฮเว่นกับเบนทันทีโดยในระหว่างที่นั่งรถมาเบนก็ได้ถามแคทเธอรีนว่าคุณโอเคไหมเรื่องเด็กสาวที่ดักพูดถึงแคทเธอรีนก็บอกว่าโอเคตอนนี้ฉันทำใจได้นานแล้วล่ะไม่นานนักทั้งสองคนก็ขับรถมาถึงยังเมืองเฮเว่นแล้วคนที่ออกมาต้อนรับทั้งคู่ก็คืออิซาเบลหญิงสาวท้องแก่ที่มาพร้อมกับแฮงค์ลูกชายคนโตของเธอและสามีอิซาเบลเธอมีสีหน้าที่ดูกังวลเป็นอย่างมากจากนั้นเธอก็ถามแคทเธอรีนว่าคุณมีลูกแล้วหรือยังแคทเธอรีนก็โกหกไปว่ายังไม่มี ฉากต่อมาตัดไปยังในโบสถ์ดักเขาก็พานายกบรูคลงมาคุยกับแคทเธอรีนนายกมันก็ถามแคทเธอรีนว่าคุณเชื่อเรื่องพระเจ้าไหมถ้าคุณไม่เชื่อคุณต้องสยองแน่กับสิ่งที่จะเห็นต่อไปนี้ ฉากต่อมาตัดมายังแม่น้ำเจ้าปัญหาที่ว่าปรากฏว่าพอมาถึงมันก็แดงฉานอย่างที่ดักบอกจริงๆแถมรอบๆยังมีปลาขึ้นมาเน่าตายเต็มบึงแคทเธอรีนเลยบอกให้เบนเก็บตัวอย่างแล้วส่งไปตรวจสอบที่แลบเลยว่ามันคืออะไรจากนั้นทั้ง3คนก็นั่งเรือเข้าไปในบึงลึกขึ้นไปอีกแต่พอไปถึงโซนต้นไม้พวกเขาก็ต้องลงเดินโดยแคทเธอรีนกับเบนก็แยกกันไปคนละทางแล้วทันทีที่ทั้งคู่แยกกันแคทเธอรีนก็ได้เจอกับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งพุ่งออกมาจากพุ่มหญ้าน้องพุ่งเข้ามาจับมือเธอจนหัวล้มกระแทกใส่พื้นทันใดนั้นก็มีภาพนิมิตเข้ามาในหัวแคทเธอรีนมองเห็นเด็กคนดังกล่าวยืนอยู่ในน้ำกับขาของใครสักคนแล้วเลือดในตัวเด็กคนนั้นก็ไหลลงสู่แม่น้ำภายในเสี้ยววินาทีแคทเธอรีนก็ถูกดึงกลับมายังโลกปัจจุบันแล้วพอเธอเห็นเด็กคนดังกล่าวแคทเธอรีนก็รีบวิ่งตามไปแต่วิ่งไม่ทันจะเจอดักเขาก็ดันโผล่เข้ามาถามว่าเกิดอะไรขึ้นแคทเธอรีนก็บอกว่าเธอไล่ตามเด็กผู้หญิงคนหนึ่งมาดักเลยถามว่าใช่คนผมทองๆผอมๆไหม เด็กคนนั้นมีชื่อว่าลอเรนเป็นเด็กที่คนทั้งเมืองรังเกียจคนที่ผมเล่าให้คุณฟังนั่นแหละคุยกันไปคุยกันมาทั้งสองคนก็เดินมายังเมืองเฮเว่นเก่าที่โดนพายุถล่มโดยดักก็บอกว่าที่นี่มันไม่มีคนอยู่มานานมากแล้วแต่ทว่าพออลิซาเบธเดินเข้าไปดูที่กลางเมืองมันกลับมีกองไฟที่ดูแล้วเหมือนเพิ่งดับไปได้ไม่นานแถมในกองไฟยังมีกระดูกของตัวอะไรบางอย่างถูกเผาอยู่ด้วย ฉากต่อมาตัดไปยังเบนที่กำลังเดินอยู่ในน้ำพี่แกก็ได้เจอกับโคตรอภิมหากบกระโดดลงมาจากท้องฟ้าพวกมันตกลงมาราวกับห่าฝนด้วยความสับสนเบนจึงวิทยุไปบอกให้แคทเธอรีนมาหาเดี๋ยวนี้หลังจากทั้ง3คนมาเจอกันเบนเขาก็บอกแคทเธอรีนว่ามันแปลกๆนะเหตุการณ์พวกนี้มันเหมือนกับในหนังสือไบเบิลเลยแต่แคทเธอรีนก็บอกว่ากบคงตายเพราะน้ำที่เป็นกรดมากกว่าอาจเป็นเชื้อโปรโตซัวก็ได้เบนพอได้ฟังก็หัวเราะแล้วจากนั้นเขาก็แยกตัวไปที่ไปรษณีย์ก่อนซึ่งในฉากนี้หากเพื่อนๆคลิกเข้าไปดูในลิงก์ที่ผมบอกใต้คอมเมนต์เพื่อนๆจะเห็นว่ากบที่ตกลงมาตายนี่ก็คือเหตุการณ์ภัยพิบัติที่2นั่นเองกลับมาที่หนังหลังจากแยกกับเบนดักเขาก็พาแคทเธอรีนมาพักที่บ้านโดยก่อนจะเข้าไปดักก็บอกว่าบ้านหลังนี้เขาได้รับมรดกมาจากตระกูลผมสืบเชื้อสายมาจากลูกโทนพอเข้ามาในบ้านแคทเธอรีนก็ถามดักว่าโมบายนี่มันคืออะไรแต่ดักเขาก็เงียบแล้วไม่ได้ตอบคำถามของเธอเดินไปเดินมาแคทเธอรีนก็พบว่าสร้อยข้อมือของเธอหายไปดักเลยบอกว่ามันอาจตกลงไปในน้ำก็เป็นได้หลายชั่วโมงต่อมาทั้ง3คนก็มานั่งย่างปลายกเบียร์กันชิวๆแต่ไม่ทันจะได้กินสักคำจู่ๆมันก็มีฝูงแมลงมาตอมปลาย่างของพวกเขาจนมันมีหนอนผุดออกมาเพียบทั้ง3คนพอเห็นถึงกับตะลึงเพราะเมื่อกี้แค่ไม่กี่วินาทีก่อนมันยังไม่มีแมลงวันเลยสักตัวโดยในฉากนี้ของหนังก็คือเหตุการณ์ภัยพิบัติครั้งที่4และ5นั่นเองกลับมาที่หนังหลังจากเอาปลาเน่าไปทิ้งดักก็ได้รับโทรศัพท์จากเจ้าของฟาร์มคนหนึ่งเขาโทรมาบอกว่าวัวที่ไร่เขาล้มตายเยอะมากๆเบนพอได้ฟังก็งงจะโทรมาบอกครูสอนเลขทำไมทำไมถึงไม่โทรไปหาสัตวแพทย์ดักเลยบอกว่านี่มันดึกมากแล้วคงต้องโทรหาสัตวแพทย์พรุ่งนี้ละมั้งแคทเธอรีนพอรู้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเธอเลยอาสาว่าจะไปดูให้พอทั้ง3คนมาถึงยังฟาร์มเลี้ยงสัตว์ที่ดักบอกจู่ๆก็มีวัวตัวเบ้อเริ่มพุ่งเข้ามาชนใส่รถพวกเขาจนรถทั้งคันลอยไปกระแทกใส่รั้วหนามแต่ทันใดนั้นเจ้าของฟาร์มก็โผล่เข้ามาเขาใช้ปืนไรเฟิลเป่าหัวน้องวัวจนแน่นิ่งแล้วพอลงมาจากรถปรากฏว่าวัวทั้งฝูงมันกำลังล้มตายอย่างแปลกประหลาดแคทเธอรีนเลยถามว่าเรื่องน้ำล่ะวัวพวกนี้กินน้ำจากแหล่งที่มีพิษหรือเปล่าแต่เจ้าของฟาร์มก็บอกว่าวัวพวกนี้กินน้ำจากบ่อที่ขุดแถมเรายังให้กินแต่ฟางข้าวเป็นไปไม่ได้ว่าวัวพวกนี้จะติดเชื้อมาจากที่อื่นแคทเธอรีนเมื่อรู้ดังนั้นก็งงว่านี่มันเกิดอะไรขึ้นเบนเลยบอกว่านี่มันชักเหมือนเหตุการณ์ในหนังสือไบเบิลมากไปแล้วนะแคทเธอรีนพอได้ยินคำว่าไบเบิลเธอก็ถึงกับขึ้นจากนั้นแคทเธอรีนก็ร่ายยาวถึงหลักการทางวิทยาศาสตร์ว่าเหตุการณ์พวกนี้มันต้องมีเหตุผลอยู่ในตัวของมันไม่มีหรอกพลังของพระเจ้าหรือว่าซาตานเราเป็นนักวิทยาศาสตร์ไม่ใช่หมอผีเหมือนในตำราที่ออกมาต่อสู้กับพระเจ้าเจ้าเบนที่ไม่เห็นด้วยแต่เขาก็ไม่อยากเถียงงั้นจึงขออยู่เงียบๆดีกว่า ฉากต่อมาแคทเธอรีนก็ได้มาเจอเด็กคนหนึ่งที่กำลังวาดรูปของลอเรน แคทเธอรีนเลยถามว่านี่มันคือรูปอะไร เด็กน้อยก็บอกว่าเขาเห็นลอเรนมาเดินวนเวียนที่ฟาร์มก่อนที่วัวจะตาย แคทเธอรีนพอเห็นรูปนี้มันก็ดูน่าสนใจดี เธอเลยขอรูปนี้จากเด็กน้อยไปด้วย จากนั้นนายกเทศมนตรีก็เรียกทุกคนมาต่อว่าเรื่องที่เกิดขึ้น แถมเขายังกำชับทุกคนให้ระวังภัยพิบัติที่จะเกิดต่อไปด้วย จากนั้นแคทเธอรีนก็ถามทุกคนว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับพี่ชายของลอเรน เขาตายได้ยังไงนายอำเภอผู้รับผิดชอบคดีก็บอกว่าร่างกายของเขาไม่มีบาดแผลเลยสักนิด เหมือนตัวเขาโดนสูบพลังชีวิตออกไปจนเหลือแห้งแต่กระดูก เอาเป็นว่าพรุ่งนี้คุณว่างก็ลองไปดูเองก็แล้วกัน ส่วนเรื่องครอบครัวแมคคอนเนล พวกนั้นน่ะคลั่งศาสนามา มีครั้งหนึ่งเราเคยเจอพวกเขาฆ่าวัวแล้วยัดลงไปในอ่างอาบน้ำ ซึ่งมันก็คล้ายๆกับการสวดบูชายัญ ถ้าให้ดีคุณอยู่ห่างจากพวกนั้นดีกว่าฉากต่อมาตัดมายังบาทหลวงคอตติแกน ในระหว่างที่เขากำลังเดินอ่านหนังสืออยู่บนทางเดิน บาทหลวงก็ได้เห็นภาพเงาสะท้อนบนผนังที่ปรากฏเป็นเงาฝูงตั๊กแตนบินแตกรัง ฉากต่อมาตัดกลับมายังแคทเธอรีน ในระหว่างที่เธอกำลังนั่งดูรูปถ่ายในคอมพิวเตอร์ จู่ๆมันก็มีพายุพัดใส่ตัวบ้านอย่างรุนแรง แคทเธอรีนจึงลุกไปปิดปล่องไฟเพื่อไม่ให้ฝุ่นไหลเข้ามาในห้อง พอหันกลับมาอีกที ตัวเธอก็ได้เห็นวิญญาณของสามีโผล่มาเรียกใกล้ๆ ทันใดนั้นไฟในบ้านก็ดับสนิท แต่แคทเธอรีนกลับได้ยินเสียงเพลงดังมาจากชั้นบน ซึ่งมันน่าจะเป็นห้องของดักที่เปิดเพลงออกมา ด้วยความสงสัยแคทเธอรีนจึงเดินขึ้นไปดู แต่พอขึ้นไปดักเขาก็ดันไม่อยู่ เหลือไว้เพียงรูปถ่ายของครอบครัวกับเพลงที่เปิดทิ้งเอาไว้ จากนั้นแคทเธอรีนก็เห็นดักเดินเข้าไปในสวน เธอจึงลงไปด้านล่างแล้วเดินตามเขาไป พอไปถึงดักก็เล่าเรื่องภรรยาของเขาที่ตายตอนทำคลอด เธอตายตอนที่กำลังจะคลอดลูกชายของเขา ผมเสียทุกอย่างไปพร้อมกัน แคทเธอรีนพอเห็นว่าดักกำลังเศร้า เธอเลยบอกว่าฉันเข้าใจดี เพราะฉันเองก็เสียสามีกับลูกสาวที่แสนน่ารักไปด้วยเหมือนกัน ย้อนกลับไปเมื่อ 5 ปีก่อน ครอบครัวของฉันเดินทางไปที่แอฟริกาในฐานะนักบวช เราไปเพื่อเผยแพร่ศาสนาที่นั่น แต่พอเราไปถึงจู่ๆฝนก็ไปตกติดต่อกันหลายเดือน ผู้คนล้มตาย เกิดโรคระบาด พวกชาวบ้านโทษเราที่เป็นคนอเมริกัน จนในที่สุดพวกเขาก็จับลูกสาวกับสามีฉันไปฆ่า เพื่อเป็นการบูชายัญแก่พระเจ้า แล้วนับตั้งแต่นั้นฉันจึงเลิกเชื่อเรื่องพระเจ้าไปอีกเลย คุยกันไปคุยกันมาทั้งสองคนก็เหมือนสบตาถูกใจกัน แล้วจากนั้นพวกเขาก็พากันมาเล่นขี่ม้ากันต่อในห้อง แต่ทันใดนั้นแคทเธอรีนก็ตื่นจากความฝัน เธองงไปหมดว่าภาพที่เห็นเมื่อกี้มันคือความจริงหรือฝันกันแน่ แล้วพอเธอลุกมาทอดไข่ จู่ๆไข่ในกระทะมันก็ดันเป็นสีแดง พอหันมองไปรอบๆแคทเธอรีนก็หันไปเห็นลอเรนวิ่งผ่านหน้าบ้าน แคทเธอรีนพยายามวิ่งตามไปแต่เธอก็ดันสะดุดกิ่งไม้จนล้มทว่าพอลืมตาตื่นขึ้นมา ตัวเธอก็ถูกวาร์ปกลับอยู่ในทะเลทรายเมื่อ 5 ปีก่อน แคทเธอรีนนึกย้อนกลับไปตอนที่เห็นลูกของตัวเองโดนฆ่าตาย แต่พอเธอเข้าไปอุ้มลูกขึ้นมา จู่ๆร่างของลูกสาวเธอก็กลายเป็นลอเรน เด็กสาวกระซิบบอกว่าให้เธอระวังหลังด้วย พอแคทเธอรีนหันกลับไป ตัวเธอก็โดนหมอผีแทงท้องจนทำให้สะดุ้งตื่นจากฝันอีกรอบแล้วในครั้งนี้เบนก็ได้เข้ามาปลุกเธอให้ตื่นเพราะดูเหมือนว่าก่อนหน้านี้แคทเธอรีนจะตะโกนเสียงดังลั่นหลังจากเบนออกไปแล้วแคทเธอรีนจึงลงไปกินน้ำในตู้เย็นแต่พอเธอก้มลงมองที่พื้นเธอกลับพบว่าเท้าของตนนั้นเต็มไปด้วยเม็ดทรายสีขาวๆซึ่งมันก็คือเม็ดทรายที่เธอเห็นในฝันเมื่อกี้นั่นเองดูเหมือนภาพที่เธอเห็นเมื่อกี้มันคงไม่ใช่แค่ฝันธรรมดาซะแล้วล่ะ ฉากต่อมาตัดมายังบ้านแมคโคเนลหรือมันก็คือบ้านของลอเรนนั่นเองแคทเธอรีนก็ได้ขับรถมาดูให้เห็นกับตาหน่อยว่าบ้านหลังนี้มันมีอะไรนักหนาทำไมชาวบ้านถึงจงเกลียดจงชังกันนักพอเดินเข้ามาในบ้านแคทเธอรีนก็พยายามตะโกนเรียกหาว่ามีใครอยู่ไหมแต่มันกลับไม่มีใครอยู่เลยสักคนจนแคทเธอรีนเดินไปเจอห้องลับที่อยู่หลังตู้เก็บของซึ่งที่ผนังมันมีสัญลักษณ์รูปเคียวสลักอยู่ด้วยแคทเธอรีนพอเห็นเธอถึงกับตะลึงเพราะสัญลักษณ์นี่มันเหมือนกับที่บาทหลวงบอกเธอเลยทันใดนั้นจู่ๆลอเรนก็โผล่เข้ามาด้านหลังของเธอปรากฏว่าที่ข้อมือของเด็กน้อยมันก็มีกำไลข้อมือของแคทเธอรีนอยู่ด้วยแคทเธอรีนก็บอกว่านั่นเป็นของลูกสาวฉันเองหนูเก็บไว้ก็ได้นะจากนั้นแคทเธอรีนก็เหลือบไปเห็นว่าที่ขาของลอเรนมีเลือดประจำเดือนไหลออกมาด้วยความเป็นแม่คนเธอก็หยิบผ้าแล้วเข้าไปเช็ดที่ขาให้แต่ทันทีที่แคทเธอรีนถามลอเรนว่าเกิดอะไรขึ้นที่แม่น้ำจู่ๆเธอก็ถูกดูดเข้ามาในภาพนิมิตที่ลอเรนเห็นพี่ชายตัวเองตายซึ่งดูคร่าวๆเหมือนกับว่าชายคนดังกล่าวทำอะไรบางอย่างกับลอเรนแล้วเขาก็ล้มไปส่วนน้ำสีแดงที่อยู่ในแม่น้ำก็เหมือนจะมาจากเลือดหรืออะไรสักอย่างแน่ๆกลับมาที่โลกปัจจุบันจู่ๆแม่ของลอเรนก็โผล่เข้ามาอีแม่นี้ก็เข้ามาถามแคทเธอรีนว่าคุณน่าจะมาฆ่าลูกสาวฉันใช่ไหมแคทเธอรีนพอได้ฟังแบบนั้นก็บอกไม่ใช่ฉันมาเพื่อช่วยต่างหากอีแม่นี่มันก็ทำหน้างงทำไมคุณถึงไม่ฆ่าเธอล่ะทันใดนั้นลอเรนก็กระโดดเข้ามาบีบคอแม่ตัวเองแคทเธอรีนพอเห็นแบบนั้นก็พยายามเข้าไปแยกทั้งคู่ออกจากกันยายแม่คนนี้ที่หลุดมาได้มันก็ไล่แคทเธอรีนให้กลับไปซะเพราะแบบนี้ไงเราถึงต้องฆ่าเด็กคนนี้ ฉากต่อมาตัดมายังเบนกับดาร์กทั้งสองคนก็ได้รับแจ้งให้มาที่โบสถ์ประจำหมู่บ้านพอมาถึงพวกเขาก็เห็นว่ามีเหาขึ้นหัวเด็กๆเต็มไปหมดนายกเทศมนตรีก็บอกว่านี่ต้องเป็นฝีมือของลอเรนแน่ๆไปลากตัวมันมาเดี๋ยวนี้เป็นเพราะครอบครัวของมันทำให้พวกเราต้องเดือดร้อนจากนั้นเบนกับดักก็รีบวิทยุมาหาแคทเธอรีนแล้วดักก็บอกว่าคุณรีบมาที่โรงพยาบาลด่วนเลยตอนนี้ผมอยู่ที่ห้องเก็บศพแล้วพอแคทเธอรีนมาถึงดักเขาก็ตอบว่าเธอน่ะไม่ควรไปบ้านนั้นคนเดียวเลยมีเรื่องใหญ่กว่ารออยู่ในห้องเก็บศพพอทั้ง3คนเข้ามาดูทุกคนก็ถึงกับอึ้งเพราะศพของพี่ชายลอเรนมันแห้งเหมือนกับคนตายมาสัก 3-4 ปีแถมด้านหลังของเขายังมีรอยสักเคียวกับหัวอยู่ด้วยพอทุกคนออกมาจากห้องลอเรนก็บอกให้นายอำเภอติดต่อไปที่ FBI เลยเราต้องการพวกเขาให้มาจัดการเรื่องนี้นี่มันคือการฆาตกรรมชัดๆแต่นายอำเภอก็บอกว่าคุณดูเอกสารนี้ก่อนมันมีจดหมายส่งมาถึงคุณเมื่อเช้านี้แล้วพอแคทเธอรีนเปิดออกดูเธอก็ถึงกับอึ้งมากไปอีกเพราะผลการทดสอบน้ำที่เธอส่งไปเมื่อวานมันออกมาแล้ว ปรากฏว่าน้ำในทะเลสาบมันก็คือเลือดซึ่งมันไม่น่าจะเป็นไปได้เพราะถ้าเป็นเลือดคงต้องใช้คนสัก 2-3 แสนคนเลยละมั้งที่มันจะทำให้น้ำแดงได้ขนาดนั้นรอเรนพอเห็นผลทดสอบแบบนี้เธอก็รีบวิ่งขึ้นไปกดโทรศัพท์หาบาทหลวงทันทีโดยหลวงพ่อก็บอกว่าสัญลักษณ์ที่ลูกเห็นมันคือของพวกซาตานว่ากันว่าลูกคนโตของครอบครัวจะถูกตีตราสัญลักษณ์ลงบนตัวคนในครอบครัวจะปกป้องลูกคนโตสุดชีวิตแต่ลูกคนรองต้องถูกฆ่าเพื่อเป็นการสังเวยมันคือการบูชาซาตานเด็กนั่นคือต้นตอของการก่อกำเนิดซาตานลูกมีทางเดียวนะแคทเธอรีนคือต้องฆ่าเธอเท่านั้นพอลูกน่ะคือบุตรแห่งพระเจ้าแล้วในทันทีที่บาทหลวงพูดคำนั้นออกมาจู่ๆมันก็เกิดไฟลุกไหม้ท่วมขึ้นทั้งห้องหลวงพ่อพยายามร้องตะโกนให้คนมาช่วยแต่สุดท้ายเขาก็โดนเปลวไฟจากนรกเผาไหม้ระเหยหายไปในพริบตาขณะเดียวกันด้านดักกับเบนทั้งสองคนที่ขึ้นไปหานายกเทศมนตรีปรากฏว่าเขากับครอบครัวก็ตายเพราะหนองฝีที่ผุดขึ้นมาเต็มตัวเบนพอเห็นภาพน่าสยดสยองตรงหน้าเขาก็ถึงกับร้องอุทานว่านี่มันคือภัยพิบัติที่โหดจากนั้นชายฉกรรจ์ทั้งหมู่บ้านก็ต่างพากันหยิบอาวุธออกมาแล้วพวกเขาก็ขับรถตรงไปที่บ้านของรอเลนแต่คนที่มาถึงก่อนอย่างแคทเธอรีนก็ได้ลงมาเจอกับห้องลับใต้ดินที่มันมีแท่นผ่าตัดตั้งอยู่ตรงกลางห้องแถมข้างๆยังมีเครื่องมือผ่าตัดวางอยู่เพียบทันใดนั้นแม่ของรอเลนก็โผล่ออกมาเธอร่ำไห้เสียใจถึงสิ่งผิดพลาดที่เกิดกับครอบครัวพูดจบอีแม่นี่ก็หยิบปืนขึ้นไปยิงอัดปากตายไปต่อหน้าต่อตาแคทเธอรีนทันใดนั้นจู่ๆก็มีเสียงฝีเท้าดังมาจากด้านบนแคทเธอรีนพอได้ยินก็รีบไปหลบซ่อนอยู่หลังตู้เก็บของปรากฏว่าคนที่ลงมาก็คือลอเรนสายตาของเด็กน้อยที่มองผู้เป็นแม่มันช่างเต็มไปด้วยความเครียดแค้นทันใดนั้นที่บนบ้านก็มีเสียงรถยนต์หลายคันขับเข้ามาใกล้รอเลนจึงวิ่งขึ้นไปดูส่วนแคทเธอรีนเองก็หยิบมีดเหน็บใส่เอวแล้วตามออกมาด้วยพอเปิดประตูปรากฏว่าบริเวณรอบๆล้วนเต็มไปด้วยฝูงตั๊กแตนจำนวนมากแน่นอนว่าเมื่อพวกชาวบ้านมาถึงทุกคนก็เริ่มขึ้นลำกล้องเพื่อเตรียมจะยิงแต่ทันใดนั้นฝูงตั๊กแตนนับล้านก็พุ่งเข้าไปแดกใส่พวกผู้ชายทุกคนแคทเธอรีนเองก็ต้องวิ่งเข้าไปในบ้านแล้วหนีเข้าไปในห้องนอนส่วนเบนก็วิ่งเข้าไปหลบในสุสานเก่าที่เป็นที่ตั้งของเมืองเฮเวนด้านดาก็กระโดดลงน้ำสีแดงสดเพื่อหลบจากพวกตั๊กแตนส่วนคนที่เหลือก็กลายเป็นโปรตีนชั้นเยี่ยมให้แก่แมลงเหล่านี้พอทุกอย่างสงบลงแคทเธอรีนก็วิทยุไปหาเบนเบนเขาก็บอกว่าตอนนี้อยู่ที่สุสานในนี้มีสัญลักษณ์ของพวกซาตานอยู่ด้วยที่น่าสยองคือมีศพของเด็กๆแขวนอยู่ในนี้เต็มไปหมดแถมยังมีหัวกะโหลกของเด็กวางอยู่เพียบไม่รู้สิ100 คนพันคนเป็นหมื่นหัวเลยละมั้งนี่มันคือศพของเด็กทั้งหมดเลยแคทเธอรีนที่ตอนนี้สติแตกไม่ต่างกันก็บอกให้เบนรีบมาที่รถเลยเราจะเผ่นไปจากเมืองบ้านี่ให้ไวที่สุดแต่ทันใดนั้นจู่ๆเบนก็ร้องเสียงหลงเหมือนเขาโดนอะไรสักอย่างแคทเธอรีนพอเห็นเพื่อนเงียบไปจึงรีบวิ่งมาดูภาพที่เจอก็คือเบนลงไปนอนตัวเย็นเป็นที่เรียบร้อยทันใดนั้นดักมันก็เดินเข้ามาเขาทำสีหน้าตื่นกลัวและถามแคทเธอรีนว่าผมควรทำยังไงดีตอนนี้เธออยู่ด้านนอกเราออกไปไม่ได้แคทเธอรีนเลยบอกว่าเดี๋ยวฉันจะออกไปเองรอเลนนะเชื่อใจฉันมา จากนั้นพอแคทเธอรีนเดินไปประจันหน้ากับลอเรนท้องฟ้าทั้งผืนมันก็มืดสนิทเปลวไฟจากสวงสวรรค์ฟาดลงมาทั่วบริเวณแววตาของลอเรนอันแสนคมกริบจ้องมองไปที่แคทเธอรีนทันใดนั้นแคทเธอรีนก็พุ่งเข้าไปเพื่อที่จะแทงลอเรนแต่แล้วลอเรนกลับพูดเป็นเสียงซาร่าลูกสาวของแคทเธอรีนว่านี่หนูเองนะแม่แม่จงศรัทธาทันใดนั้นแคทเธอรีนก็เห็นภาพนิมิตอะไรบางอย่างย้อนกลับไปที่ใต้ดินบ้านของครอบครัวแมคโคเนลปรากฏว่าผู้คนในหมู่บ้านต่างหากที่จับลอเรนมาบูชายัญโดยคนที่อยู่เบื้องหลังจริงๆก็คือไอ้ดักนั่นแหละทว่าในระหว่างการทำพิธีลอเรนดันวิ่งหลุดจากเตียงแล้ววิ่งหนีไปที่แม่น้ำพอพี่ชายเธอตามไปถึงมันก็แทงมีดใส่น้องตัวเองแต่ทว่าแผลที่โดนแทงกลับคืนสภาพได้ภายในพริบตาส่วนพี่ชายของเธอก็โดนสูบพลังชีวิตจนแห้งเหลือแต่กระดูกเหมือนกับที่แคทเธอรีนเห็นในห้องเก็บศพไม่มีผิดจากนั้นแคทเธอรีนก็พยายามนึกย้อนถึงคำพูดของบาทหลวงที่เขาเคยบอกไว้ว่าเมื่อพวกซาตานเติบโตเต็มที่พระเจ้าจะส่งเทวทูตลงมาจุติซึ่งนั่นก็หมายถึงลอเรนส่วนพวกสาวกซาตานก็คือชาวบ้านทั้งเมืองพอออกมาจากภาพนิมิตพวกชาวบ้านนับพันคนก็เข้ามารุมล้อมกดดันให้แคทเธอรีนฆ่าลอเรนซาไอ้ดักพอรู้ว่าความแตกแล้วมันก็บอกว่าได้โปรดภัยพิบัติที่10จะไม่เกิดถ้าคุณฆ่าเธอเดี๋ยวนี้แต่แคทเธอรีนเธอก็หาฟังที่ดักพูดไม่เธอพยายามเรียบเรียงเรื่องราวต่างๆทั้งคำพูดของอิซาเบลที่บอกว่าเด็กในท้องไม่สำคัญอะไรรวมไปถึงท่าทีของแม่ลอเรนที่อยากให้ลูกตายที่สำคัญคือไอ้ดักนี่แหละคือคนที่ฆ่าเบนมันต้องการหลอกให้แคทเธอรีนไปฆ่าลอเรนซะเมื่อรู้ดังนั้นแคทเธอรีนจึงหันมองรอบๆเพื่อที่จะหาทางหนีแต่พวกชาวบ้านก็เข้ามาล้อมเธอไว้หมดแคทเธอรีนเลยโยนมีดให้กับดักถ้านายอยากฆ่าก็เอาเลยแต่นายทำเองไม่ได้ใช่ไหมล่ะไอ้ดักพอได้ฟังแบบนั้นก็บอกจงฆ่าลอเรนซะพวกฉันทำไม่ได้เพราะไม่ได้เป็นคนของพระเจ้าแต่เธอสามารถทำได้เพราะเคยบวชเป็นพระมาก่อนครอบครัวของคุณก็โดนพระเจ้าพรากไปเมื่อ5 ปีก่อนแล้วนี่จงแก้แค้นพระเจ้าจงมาเป็นพวกเดียวกับเราพวกที่หันหลังให้กับพระเจ้าแต่แคทเธอรีนก็บอกนั่นไม่ใช่ฝีมือของพระเจ้ามันเป็นฝีมือของพวกอ่อนแอที่แอบอ้างพระเจ้าแล้วฆ่าลูกของฉันแล้วที่สำคัญภัยพิบัติที่10คือพวกแกทุกคนต้องตายสิ้นเสียงคำพูดของแคทเธอรีนเปลวไฟจากสวรรค์ก็ฟาดลงมาจากทั่วทุกสารทิศพวกชาวบ้านทุกคนโดนเผาไหม้หายไปในพริบตาไอ้ดักพอจนมุมมันก็กระโดดเข้ามาหาแคทเธอรีนพร้อมกับบังคับให้เธอบอกลอเรนให้หยุดซะแต่แคทเธอรีนก็บอกลอเรนว่าไม่ต้องแล้วจากนั้นลูกไฟก้อนใหญ่สุดก็ตกลงมาเผาดักทั้งเป็นแต่ลอเรนที่ไม่เกี่ยวข้องด้วยเธอก็หาโดนเผาไหม้แล้วพอทุกอย่างจบลงแคทเธอรีนก็ได้รับลอเรนมาเลี้ยงทั้งคู่พากันเดินทางออกจากเมืองวิปริตนี่แคทเธอรีนเธอสัญญากับลอเรนว่าเราสองคนจะอยู่ด้วยกันตลอดไปแต่ลอเรนก็บอกว่าแล้วเด็กที่อยู่ในท้องล่ะฉันได้ยินเสียงของเขาด้วยแคทเธอรีนพอรู้ดังนั้นเธอก็รู้ตัวเลยว่าเมื่อคืนที่เล่นขี่ม้ากับดักมันไม่ใช่แค่ความฝันแต่มันคือความจริงและที่สำคัญคือจากคำพูดของบาทหลวงท่านเคยบอกไว้ว่าบุตรที่เกิดมาจากพวกมันจะเติบใหญ่เป็นซาตานแล้วเมื่อนั้นเทวทูตอย่างลอเรนก็ต้องประมือกับเด็กที่เกิดออกมาดูท่างานนี้แคทเธอรีนคงมีแค่2ทางเลือกคือ 1. ทำให้ตัวเองแท้งหรือ 2. ปล่อยให้เด็กเกิดออกมาในฐานะซาตานองค์ใหม่ซึ่งไม่ว่าจะเลือกทางไหน ก็ไม่มีใครรู้หรอกว่าตัวเลือกไหนคือทางที่ดีที่สุด หากคนที่รักคนเดียวยังไม่สามารถปกป้องได้ ก็อย่าหวังเลยว่าจะปกป้องคนทั้งโลกได้ แล้วเรื่องราวของ The Living ระบาดนรกสาบสยองโลก ก็จบลงเพียงเท่านี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราได้นะครับ